คุณใส่ 5 5 3กี่ใบ
ไม่ทอยก่อนวะ
เออวะ
เยอะ
เร็วเร็ว
ไฮโลไฮโล
เออทุกคนที่แข่งกับกูได้สองหมดเลยสัตว์วันนี้
เออ
หก
เริ่มหลังวะ
เริ่มหลังเริ่มหลัง
เริ่มก่อนต้องเข้า turn จั่ว
เริ่มก่อน
ทำการ ride จั่วจากตัวเริ่ม แล้วก็จบ turn
มาเทิร์นจั่วไป อู้ ไร แล้วก็ แต่ถ้าหางเกียร์สามกัน
เจอจริงไหม
อู้ อู้ไม่น่าเลยวะไอ้เหี้ย กูน่าจะเก็บทิ้งสไตร์ แล้ว skill ตัวเริ่ม skill ตัวเริ่มต้องรับตัวหนึ่งตัวหนึ่งแล้วก็ขออนุญาต
ขโมย
อู้
โจรแท้โจรแท้
ไปเลย8,000 8,000
ปล่อยเลย
เช็ค อู้คริ
โดน
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เฮ้ยเข้า turn จั่ว
เฮ้ยแปลกๆนะ
ride skill เมื่อลงสนามจากมือบนเรือ counter blast 1แสดงการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจากบนมือ แสดงใบนี้แล้วก็ search deck หาการ์ดที่มีชื่อเหมือนกันขอลง rear
มันแอบลงไหนของตลาด
ขอลงมานี่ชุบ
อู้ดันแฮร์
stand มันไม่ออกหรอก9,000เลย
บวกหมื่นที่แบน
ได้อุ้ยฮิว พลัง
นี่33
เนาะเลยต่างข้าง อันนี้ก็ ตี19เมื่อตีสามารถให้บวก 5,000 ได้ ก็จะกลายเป็น24ตีเสร็จกับกอง
ดำหนึ่ง
ตีเสร็จกับกองแล้วก็ถ้ามันออกมาจากเอฟเฟกต์การ์ด ได้จั่วหนึ่ง
confirm หาเลยว่ะ
9,000 เอ๊ะกันไหมกันไหม
ไม่กันไม่กัน
confirm หา
เอ๊ะตีผิดดู7หาชื่อละ3 4 5 6 7แสดงไม่เกิน2ใบวะแสดง1ใบ
เกือบแล้วใช่ไหม
ถ้าแสดง1ใบเอาขึ้นมือ จบละ
เสียวอะไรเนี่ย
stand draw อู้ ไลท์เป็นสิ่งนี้นะมา ก็เข้าก็แคทเธอรีนมาเมื่อลงสนามคอร์ตบัสหนึ่ง ดู top 7ใบ4 5 6 7แล้วก็เอารอพิเจนป๊อปไม่ก็การ์ดที่มี เป็นมาเกียดอล
มากี่ดอก
ไม่เกิน2ใบป่ะ แต่เหมือนเจอใบเดียวเจอใบเดียว
เศร้า
เศร้าถ้าเอา2ใบขึ้นมือต้องเอามือ1ใบเข้าโซแต่เจอใบเดียวเจอใบเดียว มันนี่เป็นมิสแตนอยู่เอ้ยคนตัวนี้หน่อยเลย
มีสแตนจริง
เละ9,000ไป
ปล่อย
เอก อู้คริ
โอ้โดนอีกละ
อู้
อันนี้โอเวอร์อะไรโอเวอร์โมหรือโอเวอร์
ไม่ใส่หรือเปล่าเนี่ย
เอ้า
ไม่รู้
ได้ทำมาร์การ์ดหรือเปล่า
ว่ามาทำกูสแตน
ผ่านแล้ว
จัว
แล้วเป็นยังไง
งงเลย
ดูมือดิ
จะทำอะไรได้วะ
ได้แล้วก็ตีเลย เร็วกักไว้กัก
กัก
อีกครั้ง
อ่ะปล่อย
เคลียร์ จบเทิร์นจบเทิร์น
แลนต่อกูทำอย่างนี้เลย เอาไปดู
เหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์
เกินศูนย์เยอะ
คีสาม
อุ้ยโอ้ยเจอ
อ๋ออยู่ไหน
น้องสาม
อยู่ ยังนึกว่าจะได้ยืนสิงโตแล้ว ยืนสิงโตก็หา ออกไปเลย สองใบ ลายก่อนที่สองใบ ลายวะ
จะรับไหม
เอาอะไรดี
อาจจะต้องขอเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้
หาตัวเล่น
จริงวะ
โห
พอดีสภาพอนาถเลย
หนึ่งมันต้องตัวเล่นครบๆหน่อย
อันนี้ไม่มีตัวเล่นที่อะไรเลย
ต้องเปลี่ยนเป็นสเตทหรือเปล่า
เอ้ย Excel 2เกียว1แล้วก็ skill แฮร์รี่วะลงสนามเอ๊ะเลือกช่องที่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งช่องช่องนี้กลายเป็น state
Statement เหรอ statement
แล้วก็ไม่มี dam ตีเลยทวินได
กลายเป็นสโตรเมนเลย
ไม่ ลบสองคริ
12ตอนนี้ลบ2ที่เอ๊ะติดลบ1ที่อยู่
ต้องเช็คออกสองลูก
ต้องเช็คเอาคีย์สองลูก
จะได้หนึ่งแดม
แล้วก็ต้องพลังเกินด้วย
แต่ถ้า
สองลูกก็เกินอยู่แล้ว
เช็คสองลูกมันก็เกินอยู่แล้วแหละ
ไม่มี ผ่านละ
แตน จัว ไรเป็นชิรา ชีวิตอนาถจังเลย
ชิรานี
ลบพลังมาลบพลัง
อย่าเลย
ไม่ลบเลย
ไม่ลบไม่ลบ ไปไงคนอ๋อมี
งงไหม
ไต่ สิ่งนี้วะ เฮ้ยจริงจริงถือว่า Excel วะ น้องเดี๋ยว
อืม
ต้องโจหนึ่งก่อน
เดี๋ยวเรา Excel จะหนึ่งจาก Excel แล้วก็ทิ้งไตอะไรปกติ ยักษ์ เทคยักษ์เฟ่ สบานหนึ่ง ชี้ยักษ์ก๊อปมา
อืม
จบเทิร์นเด้งขึ้นมือ
เหี้ยเหี้ยอัดสัตว์
call สแตน ก๊อป
อู้
แต่ได้กี่ตัวที่สอง
อืม
ได้สองตัว
มือไหน
มันเสกได้สามไปแต่ว่าสนามมันเต็ม
เป็นได้สอง
เสกได้สองเหรอ
มือกี่ใบ
น่าจะได้แค่ไม่กี่ใบหรอกเพราะว่าเดี๋ยวจบ เทอมมันจะเหลือแค่นี้ไอ้สองตัวนี้มันจะหาย
มันจะจัวไปก่อนแล้ว
เออ
มันก็ได้ยักษ์เข้าใบหนึ่งแล้วก็เด้งขึ้นมือใบหนึ่ง
ไอ้อันนี้ยักษ์มีหน้าเหมือนกันวะแต่รับ boost แล้วก็ text auto ไม่จบ turn
เปิดด้วยอะไร
ไปเรื่อยๆดิ
มีฟอนต์ไหม
ไม่มี แต่มี stand ไง
เอาตัวที่ตีแล้วไม่กลับกอง
boost 21ดีไหม
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งแล้วก็กันเสร็จ ตกช่องไกเด้นปุ๊บก็เข้าโซเข้าโซ
เดี๋ยวเทเฟอร์ลืมหงายตัวเองไง
อืม
แล้วก็แวนตี27บวก12 39
ไม่ป้องกัน
เช็ค3ได้1
อือ
เอ้ย
โดนคืน
คีแวน
ของจริงว่ะ
ทางนี้
อืม
โอ้ย draw
พลังสิ่งไหน
ทางนี้
นี่เอามาเช็คแล้วอ่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งได้โอเวอร์มาดิ ไม่มี
อืมอยากเช็คโอเวอร์
ดูดิปักแต่โอเวอร์
ฮิลทิกเกอร์พลังแวน ไปที่สองไม่มี คิวตี้สองไป
อันนี้19 24 24เมื่อตีสามารถให้มันบวก5,000ได้ เป็น29แล้วก็ตีเสร็จกลับกอง
5,000ใช่ปะ อืม
อะไร
มีหรือเปล่า5,000
ข้างนั้นเท่าไหร่
29
เท่าไหร่29ใช่ไหมอันนี้
อันนี้ 29อันนี้19บวก12
อ๋อ 29
ก็
ได้ปะ
31 36
31 36อันนี้29อันนี้36
อู้ 29เอา15,000ไป
ตีเฟส กับใต้กองแล้วก็มันมาจากความสามารถการ์ดก็ได้จั่ว
ดวงจง มันมาจากไหนเหรอ
36นี่
37 ตอนนี้
โอเค ตีเฟสก็กลับ ใต้กอง
เถิดไหม
มาจากความสามารถการ์ด ได้จั่ว แล้วก็ให้จบ turn ว่ะ อยากเข้า soul ได้หนึ่งตัว
ตัวไหนดี
ตัวไหนก็มาตัวหลังแวน
ตอนหลังแวนก็มา
ตัวนี้เข้า soul แล้วก็ได้จั่ว แล้วก็ตัวนี้ก๊อปมา เด้งขึ้นมือ
จากเทคยัสวี
มือหนาจัด
มือกี่ใบ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
โคตรหนา
แต่นรอ
ลายอยู่ลายอยู่
ว้าว
ต้องถอดมือแล้วว่ะ
สไลด์ถอนยังไง <laughs> กลายเป็น
โดนละคือโดนละ
สิ่งนี้ Dark Lord Princess วะ
คือโดนละ
โดนไอ้หลอดแล้วไอ้หลอด
แล้วก็ ลงจากมือ แล้วก็เมื่อเข้าช่อง stage วะจะรับ Accel
ทำมือแข่งกัน
เมื่อเอามาทับกันเรื่อยๆเหรอ
จวดเอง โอ้
เอามือเข้าโซ่
แองกี้เบิร์ด
แล้วก็เล่นแค่นี้ แล้วมีสองใบนี่แหละ
แองกี้เบิร์ดเอาได้
แต่มันเข้าได้
แฮร์รี่มันดูดใบเดียว แต่ใบเดียวก็เก็บไว้ก็ได้
นกปกมาหมัก
อย่ามันต้องผม กูดบอย
แฮร์รี่ดูด2ใบ
เราจะเล่น07
นกปกกูจะมาหมัม
แฮร์รี่ดูด2ใบงั้นต้องดูดข้างนี้ เนี่ยนี่ไม่ได้ แต่ถ้าเรา
โนโบเป็นหมาดุ
ใช่
ติดเชื้อพิษสุนัขบ้าเลยเหรอ
ได้แค่นี้ เปิดก่อนเลย19 19
เอาได้
ขอหมื่น
มันจากไหนเนี่ย <laughs> มาจากไหนเนี่ย
แต่แค่แฟม3แดมไหม โดนฟรีเยอะเกินต้นเกม
หมื่น
แล้วก็รอไปเจียนพ็อปตีเสร็จป่ะเอาประมาณหนึ่ง เอาตัวเองขึ้นมือแล้วก็เรียกตาป๊อป มันชื่อตาป๊อปเหรอ
สตาร์รีป๊อป
แต่รีบพับ
สแตรี่ สแตรี่เนาะสแตรี่ป๊อปได้ก็ ต้อง Excel แล้วก็สแตรี่ป๊อปลงช่องเรียกการ์ดที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยลงช่อง stage Excel เลยจัว15,000
15,000ขอ5,000 ว้าว
เก็บได้
เหมือนห้ามพี่ว่ายังไง
5,000
ตัวแตกตัวแตก เออ มา stand ออกด้วย <laughs> เฮ้ยมันเหลือใบเดียวเองวะเนี่ย แวนเลยดีกว่า
มีหวังแต่
เท่าไหร่
27
27จิกาดไป
กลายเป็น
เป็น สิ่งนี้ชีการ์ดไงชีการ์ดเมื่อลงสนาม counter blast หนึ่ง ไงชีการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ได้รับ เทค van ได้รับ text เมื่อ guardian ลง drop zone ไม่ใช่ต้องบอกว่า guardian เกรด3คือต่ำกว่า retire ช่องการ์ดมันจะไปใต้กองแล้วก็ชิว60,000กลายเป็นเท่าไหร่37มันเท่าไหร่
27 หนึ่งลูก
หนึ่งได้
หนึ่งได้เหรอ อะไรอ่ะ
เสีย5,000เป็น2ได้เลยทันทีเลย
เนี่ยจริงวะ
15,000ก็สามลูกแล้ว
ทำได้
เอ้ย 15,000 ก็สามได้แล้วหรือเปล่า
หรือเปล่า ใช่เหรอ
แค่15,000 3ได้
35,000 3ได้งั้นไอ้เนี่ยก็เอาไว้
ต้องเป็นหมื่นกับ5,000ด้วย หมื่นลูกหนึ่งแล้วก็ 5,000ลูกหนึ่งหรือเปล่าไม่ดิหมื่นสองลูก5,000ลูกหนึ่ง
ก็
12,000ลูกเป็น5,000ลูกหนึ่งได้
ต้องมืออย่างน้อย2ลูกแล้วก็โอเวอร์
ไม่ใส่หรือเปล่าเรา
ได้ใส่หรือเปล่า
ไม่ใช่หรือเปล่า
อุ้ยเกียร์สามเนี่ย
เราบอก
เออ
เยอะเยอะ
อันนี้ก็ขับใต้กองว่ะ
no trigger
นี่ก็กลับไป
แล้วก็ skill Dark Lord Princess จบ battle วะหงาย G zone ใบหนึ่ง หงายแฮร์รี่หงายแฮร์รี่แล้วก็เอาการ์ดจาก G zone ที่หงายอยู่ มา slide top slide top แล้วตัวเองก็ย้ายไปช่อง rear
เอาเว็บแบบ
30
10เข้า20,000
ขอเยอะขอเยอะ
ไปเยอะอยู่ ก็ปล่อยแหละ เอาวิชาลงแดมไป3ตัวแล้วน้อง
อืม
เฮ้ยแปลก
ไม่ใช่3ตัวดิ4ตัวแล้วอยู่ออกมาตัวหนึ่ง
ๆมึงได้ปลาชิราสักรอบหรือยัง
ใช่ไหม ยัง ใช่ลงแดมไป4ตัวแล้ว
13ตีตีตัดเซฟตัดเซฟ
เฮ้ย
มองไหมมองไหม
อ่ะแฟนให้ที่ตี27แล้วก็เมื่อตี counter blast หนึ่ง หงายตัวเองหนึ่งใบใน G zone
ไม่มีไดใช่ไหม
มีหนึ่งได้
ชีวิต
แล้วก็เอา rear เอาการ์ดบน circle ไม่เกินสองใบเข้า soul แล้วก็เรียกการ์ดจาก soul ไม่เกินสามใบลงสนามได้ นี่ลงทับไป
เฮ้ยเอาได้อีกแล้ว
นี่เลยเฮ้ย
มาไม่เรียกหลังตัวเองเลยก็เอาอันนี้ไป
หวังเวฟเหรอ ลอง เพื่อออกขึ้นมา
อย่างนี้ก็สับตัว
โอเคสามใบเสร็จแล้วก็
แต่
text stand ว่ะ เมื่อเข้า soul เอาตัวเองกลับกอง แล้วก็ค้นการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจาก deck เอามาเข้า soul แล้วได้
เอาตัวรีแอนมาดีกว่า
เดี๋ยวไม่คุ้มเท่าไหร่นะ มีหรือเปล่าคิวตี้
ลดคิวตี้ก็ได้เดี๋ยวตกแล้ว
เราอยู่ที่เดียวตุ่มเดิมสมัยใส่ใบเดียวอะ
มันตกไปสองแล้วอยู่ในแนว
ต่อไปสองแล้ว แต่ จริงเราควรเผื่อไว้
เอ๊ะตัวอะไร
เฮ้ย
สองปุ๊บเอ้ยแล้วก็อย่าลืม skill ม้าลงสนามมา soul charge หนึ่ง
กลายเป็น
เรียกหลังตัวเองหนึ่งตัว
สิงหนวะ
แล้วก็นี่มามีการ์ดทุก deck จาก soul หนึ่งใบมากกว่าใน turn นี้บวก5,000 5,000แล้วก็เทคนี้อีกมิลเลอร์มาสเตอร์เรียกจากเทคแฮร์รี่ไงเดิมไงเดิม
โอ้ อุ้ย มีสี่เวฟมันอย่างนี้ครับ
27 27หนึ่งไรเท่านั้น
มึงเตาะเลยเหรอเตาะเลยเหรอ
หมาวะ ปล่อย
เอ๊ะเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวลืมเทคแฮร์รี่ด้วย บวก rear ที่มีมาเกีย3,000ตามตัวเองได้ดี หนึ่งใบหนึ่งใบ อู้แฮร์รี่เยอะจังวะ
ตังแวน
อืม
มึงกลัวมึงไม่มีไรไงเยอะโต
ดอทิกเกอร์อยู่17บวก3,000 20 25
25ขอ5,000โอ้ my god 5,000แล้วเสร็จกับใต้กอง
24
24ขอ5,000เหมือนกัน เอาไงดีว่า นี่ ตัดแล้วกับใต้กอง เฮ้ยเดี๋ยว ไม่มีอย่างอื่นให้ทำแล้ว แบบนี้แหละ
เทคนกตีเสร็จอยู่บน stage วะ ขึ้นมือขึ้นมือ จากหลุม ขอจั่วอีกสักใบ
Excel
จั่วนี่ แล้วก็เทคมังกรว่ะบอก5,000ตามมาเกดอบนสนาม มีใบหนึ่งมีใบหนึ่ง
25,000
25,000
ขอ5,000
ขอ5,000
ขอ5,000ก่อนทีละ 5,000
เด็กมันสู้อ่ะเด็กมันสู้ขนาด
เอาตัวเล่นมา
ไม่ให้ตัวเล่นเนาะ
15,000
โอ้ย
แล้วกลับใต้กอง
อ๋อ
ตีเสร็จระเบิด
เทคนิคการวน trigger
อ่านละ
ดูเพลมูนมันทำ
แล้วมันทำดิ
นี่แฟนมึงจะถอนมือไอ้โตยังไง
ทำอะไรได้วะ
เป็นรักมากไหม
แต่ว่าเจโตมึงจึงแฮร์
ไม่ได้
แล้วได้จากรักมามันได้กิฟไหม
รี่ออกเมื่อกี้นั่นนะ จะระเบิดได้
เอ้ย ลืมมาเกียครับหน
ได้ อ๋อี มันหนีมันหนี ไป
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นหรอก นี่คืออะไรอ๋อแค่เหมือนกันนี่มา
กลายเป็น
เป็นสีใบ
มันเป็นเมตัวนี้
ถ้ากูปล่อยกูโดนเพื่อนกี้เลย
อ๋อแต่มันวนเข้าไปแล้วไหม
ขอ เอ๊ะ ได้แค่นี้จริงวะ
แล้ว
เศร้าอยู่
เรียกร้องเหรอเรียกร้อง ให้เรา
สกิลวัน โซบัสหนึ่ง หงายตัวเอง แล้วก็ชี้นี่ เอาออกมา ทุบหนึ่งใบ
เด็กเหลืออะไรวะ
แต่ยังเธอหน้ามือจะโดนท่าเดิมเลยครับ
ลบหมื่น
อยากได้รับรู้
เอ๊ะยักษ์มีหน้าเหมือนได้บูสแล้วก็อะไรไม่ได้แล้ว เอาอะไรเปิดก่อนดี
โอ้มันเปิดแล้วโต้ก็ปล่อยเลย
<laughs>
มันเลือก unit 5ตัวใช่ไหม
ใช่ ก็เรื่องนี้ ไซโยโต้มันกันนะ
แต่
ดูคริก่อน
ยากดีถ้าเอาแวนเปิดก่อนปล่อยแน่นอน
อืม
ปล่อยแล้วก็เช็คกี้แค่นั้นเอง ปล่อยก็แค่เช็คกี้ไว้
ข้างนี้เปิดก่อนดีกว่า
ทิกเกอร์ออกใบเดียวอะ
เอาไอ้แป๊บมันเอาไปกันมันกันมันวนเข้าไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
แต่มันวนเข้าไปหมดแล้ว
21
ขอมือ
แต่เด็กมันก็4 wave หรือเปล่า
อืม ไม่ฮิตไม่เทคนะไม่ฮิตไม่เทค
จริงวะ
มีฮิตเทคตีฮิตเหรอ
เอ๊ะไม่ฮิตได้เทคตีฮิตแล้วก็ลบหมื่นด้วย
จริงเองนะ ปล่อยให้มันโดน2ทีก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่แย่เท่าไหร่หรอก
อืม
ดีกว่าโดนมันเบิ้ลคริใส่หรือเปล่าวะ
ยังไงครับยังไงครับ
โอ้แต่มือแม่งขี้วะจริงๆนะ
บอกแล้วว่าไอ้ที่จั่วมันมามันเจอแต่นอร์มอนเนี่ย
เหมือนเอาตายเนี่ยจวด10 ใบในเทิร์นเดียวมีตัวแน่นอน
ชีวิต
เอาไงดีวะ เท่าไหร่อันนี้
21
ขอมือ
ข้อมูล
เอาลบหมื่นมาลบหมื่น
เอ้ยไม่ฮิตไม่ฮิตเทคชิลาครับก็ระบาดหนึ่งวันของเข้าลบหมื่นเนาะ แล้วก็เทคอุ้ยลองได้เทคตีฮิต
ดีดี
แต่ว่าเฮ้ยดูเหมือนว่ามันจะได้ใช้เทคไว้ครับ
เอ้ยอันนี้27 บวก 7อุ้ย34ตีวันเช็ค3ได้ ไม่ฮิตไม่เทคเอ๊ะเช็ค3ได้ครับ1
รับเลยรับ
เฮ้ยมา
สแตน
เออสแตน
แฟนก็โดนโดนลบครับ
หนึ่งฟ้า2ได้ที่3อุ้ยบอร์ด
เฮ้ย
โล่งอยู่โล่งใจโล่งใจไม่โดนบัญชี
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ทำไมเป็นอย่างเงี้ยไอ้แบบ
สแตนเหมือนกันสแตนเหมือนกัน
พลัง5,000
แล้วลบ5,000
แฟนดอทเข้าอีก
14
มีเท่าไหร่
ข้างนี้24
เอาเดี๋ยว
14 24
เทคตีฮิตก่อน
เออดิจริงจริงลืมต้องเอนี่เทคตีฮิตว่ะ
เออตีฮิตก่อน
เฮ้ย
เข้า
ได้ใช้ได้ไงวะ
จริงได้ไงวะ
หาโอกาสใช้ยาก ตัวหนึ่งไหนเดม
ที่แฟนมันจำเทคไม่ได้เลย
นี่มันไม่ค่อยได้ใช้ไง
แฟนบอก ไม่เคยได้ใช้มีไว้ทำไม
โอเคแล้วก็อันนี้14
มี
14 แล้วก็อันนี้24
ขอหมื่น อันนี้24
อันนี้
อันนี้19
อันนี้
19
19เลย
15,000 20,000
หมื่น
กับหมื่นห้า 20,000
ฉันไม่ใช่14เมื่อตีให้บวก5,000กลายเป็น19
ปาข้างนั้นแล้วกัน 22,000
แล้วก็กลับ มาจากความสามารถการ์ด จั่ว นี่ก็
24
24
24 7,000ขอ20,000
เจ็ดกูชิว27,000กลับไป
ไม่จบเทิร์นก็
ถ้าอยากได้ตัว
ยักษ์ตัวหนึ่ง
ยักษ์ได้ตัวหนึ่ง ตัวนี้
อยากย้ายเลยเหรอ
จบละ
เข้าเทิร์นจั่ว
โอ้ย
ไม่น่ากัดได้หรอกไม่น่ากัดเป็นนี้ได้
การยังไงให้มันได้ว่าก่อไอ้น้องเออจริงต้องตกโอเวอร์นะแบบนี้
ไร แอ็กเซล โอเวอร์กูก็นิ่งเลยจั่วหนึ่ง สไตร์ด้วย แฮร์รี่ไป
ไม่ได้เยี่ยม
ไปเป็น
ไม่ได้
ดาร์กลอด
ไม่ได้ด้วย ถ้าเล่นต้องยืนเป็นร่างนี้
มีออกกี่ใบแล้ว
เข้า
สองใบ
เหลือตั้งสองเลย
เดี๋ยวทั้งสองอ่ะเดี๋ยว
เล็กเหลือกี่ใบ
เข้ามา ลงสนามชาร์จหนึ่งชาร์จหนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17อุ้ย
ชาร์จหนึ่งแล้วก็
2ใน17ว่ะ
เอาใบหนึ่งวะ คิเมรา
เวลาแอบเลยเหรอ
คิดไม่ได้
เล่นแต่ถูกเอาได้
อยากบนทิกเกอร์อยากดูเรียวะ นี่
ดูเดียวแบบดูยาวเลย
และฉันไม่ใช่คนที่ รักษา
อยู่ดีๆก็คืน
เดี๋ยวลงทับดีกว่า นี่ แต่นี่เลย เสือตีก่อนเสือตี โซบัสใบหนึ่ง เอาอะไรออก
เตริญเตริญ
แฮร์รี่ออกแฮร์รี่ออก
ฉันไม่ใช่
แล้วก็
คน
ดูดเรียใบหนึ่งเข้าไป
ที่ จะฟัง
จากนั้น จะได้รับบวก5,000แล้วก็ถ้าหากตอนนี้ยังไม่มีการหงายแดมจะได้หงายแดมหงายแดม
ว้าว ขอหมื่นว่ะ กันไง
โอเวอร์
เอ้ยปล่อยเลย
ตัวตกโอเวอร์ไป ตายเหี้ย
นิวกับโอเวอร์
ฮิว
อืม
ฮิว
อยู่ลึกอยู่ลึก
โอ
ไอ้เหี้ยชิรามันตกดำสี่ใบไม่มีการ์ดประกันไอ้เหี้ย